อะไรโฟกัส
ถามอะไรดีวะ
อะไรพี่โมต้องออก
ถามจริงจังก็เดี๋ยวเครียดกันอีก
ไม่เป็นไรถามอะไรก็ได้
กัส จับกระปอมเองตั้งแต่เมื่อไหร่วะอายุเท่าไหร่
ฝังใจกับคำถาม
กระตอมกระปอม
กระปอมอ่ะ
ตัวเล็กอ่ะ
เออ
กิ้งก่าอยากรู้จริงใช่ไหม
อยากรู้อยากรู้
กิ้งก่าจับเหรอ
จับแล้วจับแบบกินเลยนะตั้งแต่อายุเท่าไหร่วะ
กินเริ่มกินเหรอ
เออ
กินนี่น่าจะตอนป.3หรือไม่ก็แต่ตอนเด็กๆอ่ะคือเด็กก็คือแบบเขาก็ไปไล่ยิงอะไรเงี้ยก็กินตั้งแต่ตอน
ก็ไปกับเขาไป
ไล่ยิงคือตอนเด็กมันอะไรที่แบบสนุกไปไล่ยิงกระป๋อง
อ๋อ
คำถามก็ถาม
ฟ้าใส
ไม่มีคำถามเด็ดๆเลย
ฟ้าใสอยากลองกินกระป๋อมไหมอะ
ว้าว
ใส่หน้าเลย
ไม่อะ
ใครดีวะ
ถามว่า
ถามอะไรอยู่กับมันตลอด24
24ด้วยนะ
เอ้าพี่แล้วดูอยู่กันตลอด24
นอนเตียงด้วยกันข้างกัน
นิวขอ
อะไร
ถามพี่แม็กก็ได้ พี่วางแผนออกไปจะทำอะไร คิดอยากเป็นอะไรอ่ะคิดหรือเปล่า
พี่อยากเป็นนักร้อง
เป็นแบบหลักการ
พี่อยากเป็นนักร้องเลยแต่ว่า ก็เป็นนักร้องที่เล่นละครด้วย
ไหนนะ
นักร้องที่เล่นละครได้ด้วย
อ๋อเป็นเอ็กต้าเหรอ
ฮะ
เป็นเอ็กต้า
ไม่ใช่ แล้วร้องไห้แบบนี้ป่ะ
ก็ไม่เอ็กต้านะ
อะไร
ถามใครดีวะ ถามพี่โอแล้วกัน
เขาบอกว่าให้ปิดไว้เนี่ยในกันแดด
อ่า
โพกไว้
เอาเรื่องสนุกสนุกให้พี่บ้าง
นี่ไงกำลังนึกถึงเรื่องสนุกอยู่
โอเค
พี่บอกว่าพี่ทำงานตั้งแต่เด็กๆเนี้ยพี่เคยไปเที่ยวแบบที่เด็กเขาไปเที่ยวกันบ้างไหม
คือยังไงอ่ะ
แบบพวกดรีมเวิลด์
อ๋อไป บ้าไปม.1ก็
แต่เชื่อไหมว่าผมไม่เคยไป
ทำไมไม่ไปอ่ะโรงเรียนไม่พาไปเหรอ
ฮะ
โรงเรียนไม่พาไปเหรอ
โรงเรียนพาไปแต่ผมไม่ไป
ทัศนศึกษา
500ผมไม่อยากเสียตังค์
โอ้พี่มาลดครึ่งราคา
แค่อยากรู้ว่าเคยไปเที่ยวอะไรบ้าง
เคย
ถามพี่โจ๊กหน่อยพี่โจ๊กไปฉี่
คำถามน่ารักจัง
เอาไปเห็น
ตอนนั้นใครพูดที่บอกว่าจบซีซั่นแล้วไปเที่ยวดรีมเวิลด์ใครพูด
นี่แหละพี่พูดด้วย
ไปเนาะ
วางทริปกันไว้เพียบเลย
ไปไหม จบซีซั่นไปดรีมเวิลด์กันเนาะ
จะดีมากเลยนะครับถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีขนาดนี้
พูดดังๆพี่อีกทีนึงเขาไม่ค่อยได้ยิน
ใครก็จะพาไปบ้า
แต่ต่างประเทศก็ได้นะไปด้วยกัน
เอาเฮ้ย
เอาให้มารีพูดไม่เสร็จเลย
ไปมายัง
อ๋อพี่ไม่เขียน
อีกกี่คำถาม
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
เสียเป็นพันเข้าไปเดินเล่น เข้าไปถึงต่อยเพื่อน
เอาอะไรดีวะ
เพื่อนแม่งเข้าไปเล่นมัมมี่เล่นอะไรกันอย่างเงี้ยเลย
ที่ไหน
ยูนิเวอร์แซล
อยากไป
ไม่ได้เล่นอะไรสักอย่างเล่นรถคุณปู่ไปอย่างนี้
คิดไม่ออกว่ะ
ถามง่ายๆถามเบนไงเบนถาม เออพี่เมย์ไม่โดนถาม
เออพี่เออผมจะถามคิดออกแล้วทำไมพี่กินอะไรแล้วพี่ไม่อ้วนเลยอ่ะ
พี่เขาไม่กินอะไร
แต่คือผมก็เห็นพี่กินแบบกินเยอะ
พี่กินเป็นมื้อๆพี่เลือกกินไงเลือกของแบบที่มันไม่อ้วนกินอะไรเงี้ยถ้าพี่กินเยอะพี่ก็อ้วนถ้าพี่กินแบบไม่เลือก
แล้วเราเคยอ้วนมาก่อนอ้วนกว่านี้
เคยอ้วนกว่านี้เคยอ้วนสุดก็54 โลค่ะ
54 โลนี่ก็ไม่ได้อ้วนมากนะ
ใช่พี่เป็นคนร่างเล็กไงแต่มันก็อวบอ่ะเคยอวบมากๆอยู่ช่วงหนึ่ง ใช่
โอเค
อวบแบบปริๆอยู่ช่วงหนึ่ง
ปริตัวแตก
ท้ายก่อนคิดก่อนพูดเลยกูแย่มากเลย ผมขำวะ
บ้าเปล่า
ถามสองคนได้ไหม แต่มันเป็นคำถามเดียวกันแหละ
ทำไม อ่ะให้
ถามมาริวกับโฟกัสแบบเวลาแบบ เล่นด้วยอย่างเงี้ยบางทีแบบรู้สึกว่าเล่นมากเกินไปหรือเปล่า
ไม่ เฉยๆ
อะไรมาก
บางที
ก็เป็นปกติ
ก็ไม่รู้ไงแต่รู้สึกตัวเองว่าบางทีก็รู้สึกว่าแบบ ไม่อยากจะเล่นมากเกินไป
ถ้าไม่เล่นนะแปลก
หมดแล้ว
โอ้ได้ออก
ไปเถอะเพื่อน
เป็นตะกาย
จะถามมาริวว่านอกจากเรื่องครอบครัวแล้วมีเรื่องอะไรที่รู้สึกไม่สบายใจอีกไหม
ผมเหรอ ก็เรื่องก็ถ้าไม่สบายใจเลยมันก็มีตัวผมแหละ ว่าพัฒนาการช้าเลย
เป็นท้องอยู่
แบบเป็นคนที่แบบ โง่ ช้า แค่นั้นแหละแล้วก็ไม่มีอะไรละ
มันได้อะไรอย่างเงี้ย
มาเร็ว เพื่อน
คนนี้มองว่าผมเป็นปากหมาอีกแล้วเนี่ย
ทำอะไรดีวะ
นี่ดิชอบให้ผมมีกระทู้พันทิปหรือไง
รถมอเตอร์ไซค์รุ่นแรก ที่ขับได้ไม่เอารุ่นดีกว่า
เขาไม่เอา
เขาไม่เอายี่ห้อลืมขอโทษ
ที่อยากได้ที่อยากได้
ที่เฮ้ยมันก็ไม่ยี่ห้อเหมือนเดิมหรอวะ มาเร็ว สักลายตอนอายุเท่าไหร่ สักลายตอนอายุเท่าไหร่
สักอะไร
สักก็พอ
สักอะ
สักกัน
15
ไปถามเรื่องมอเตอร์ไซค์บ้างดิ
เอาไปสักหนึ่ง
เบนซ์
ถามว่า ขยายให้แกไงก็แกพูดใส่หูพี่
ถามมาริวดีกว่า อยากรู้ว่า ถ้าสมมติ ออกไม่รู้ออกไปไหนไม่รู้ว่าที่แรกที่อยากไปคือที่ไหน
แรกเลย
ที่เป็นแบบสถานที่เที่ยวนะ
อีรัก
เกาะช้างครับ
เกาะช้าง
เกาะช้างตอบแทนแม่ลึก บ่นจะบ่อยมาก
ไปจัดเกาะช้าง
เออพอยืนตรงนี้แล้วนึกไม่ออกจริงเลย
มันไม่ออก
เร่งเร่ง
ไม่ออก
5 นาทีอ่ะคิดเลย